สวัสดีครับผมมาพบกับช่องรายการเอ๊ะ ท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนการขับรถเกียร์ออโต้ automatic เห็นไหมครับออโต้นะครับนี่ ผมก็แนะนำก็สำหรับรุ่น Vios ตัว E ครับปี 2010 นะครับ นี่ผู้ขับขี่เอ๊ะนะครับ นะครับ อันนี้เราก็มาพร้อมครับนี่คือตัว P มาแนะนำการขับรถที่ตัว P นะครับตัว P นี่คือการตัวหยุดรถล็อกล้อจำไว้นะครับใส่เกียร์ P คือการล็อกล้อหยุดรถนะครับตามด้วยตัว R คือการตัวถอยหลังนะครับตามมาใส่เกียร์ R คือตัวถอยหลังนะครับตัว N คือเกียร์ว่างครับตัวรถนิ่งครับรถนิ่งจอดไว้กับ อย่างเช่นไฟแดงเงี้ยนะครับตัว D เนี่ยใส่เกียร์ D ฮะนี่รถกำลังเคลื่อนนะครับนี่ เนี่ยตัว D คือรถไปกำลังแบบออกตัวนะครับ ตัว D D3 D3 นี่คือสำหรับว่า ทางขึ้นเขาลงห้วยอะไรแบบนี้ครับต้องใส่เกียร์เนี่ยไล่มาเกียร์2แบบทางลาดชันแล้วเกียร์ L เกียร์ Low นะครับคือทางที่แบบไม่ไหวแล้วจริงๆขรุขระมากเอาละครับแนะนำเกียร์ครับ สำหรับในการขับรถนะครับก็คือ ก็ ต้อง ตั้งสติก่อนสตาร์ทอยู่แล้วนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนี่คือกำลังขับนะคนกำลังขับรถอยู่ นะครับนี่เราขับรถตั้งสติแล้วเขาก็ แต่อย่างแรกคือการสตาร์ทนะครับสตาร์ทเสร็จปั๊บ เราต้องเหยียบเบรกนะครับจะมีตัวเบรกนะเบรกนะเบรก ตอนนี้เขาเหยียบคันเร่งอยู่นะฮะคันเร่งนี่เบรกอีกด้านหนึ่งนะจะมีเบรกนะฮะแล้วเกียร์ออโต้จะมีแค่2เท้าแค่นั้นแต่ใช้เท้าเดียวนะครับในการเหยียบคือเท้านี้อีกเท้าหนึ่งจะว่างเลยนิ่งเลยนะเข้าใจครับคือนิ่งเลยเพราะว่าเกียร์ออโต้ทุกชนิดคือจะต้องใช้แค่เท้าเดียวนะครับ เท้าแรกคือใช้เท้าขวา ก็คือใช้ขาเบรกใช้เท้าขวาในการเหยียบคันเร่งตอนนี้เรากำลังขับใช้เท้าขวาเหยียบคันเร่งนะครับ นี่ <coughs> ขับรถด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ นี่คือ มือใหม่หัดขับเหมือนกันนะก็ขับได้เพิ่งขับได้เหมือนกันนะ นี่ยิ้มด้วยการขับรถเขาสบายใจมาก เห็นไหมครับมันเกียร์ออโต้ขับง่ายๆครับตอนสตาร์ทรถเสร็จปุ๊บเราก็เหยียบเบรกเหยียบเบรกแล้วใส่เกียร์ว่าทีแรกมันจะเข้าตัว P ก่อนนะครับตัว P ปุ๊บ พอ <coughs> รถสตาร์ทปุ๊บเหยียบเบรกเหยียบเบรกเสร็จปั๊บแล้วก็เลื่อนเกียร์ลงมาเป็นตัว D คือออกตัวครับตัว D นี่นะครับออกตัว ครับเราค่อยๆค่อยๆเร่งคันเร่งครับเราก็จะขับได้อย่างเงี้ย โอเคนะครับ ถ้าเกิด ต้องใครต้องการ ข้อมูลมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่ให้ทุกวันแต่ขอให้ช่วยกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่ๆทุกวันเลย สอนอย่างนู้นสอนเรื่องนี้ครับพอเท่าที่ผมรู้นะครับเรื่องนี้เท่าที่ผมรู้ถ้าเกิดเด็กๆคนไหนหรือว่าใครอยากใครที่พวกมือใหม่ผมจะสอนให้มากกว่านี้ครับแต่ช่วยกดติดตามให้ผมมีเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะลงให้ที่ดีกว่านี้ครับ ตอนนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ